สวัสดีครับ เราจะพามาดูตรงกรุงเทพมหานครนะที่ยังสร้างไม่เสร็จ โอเคครับยังสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จ นั่นก็คือตึกมหานครนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเขียนให้ดู แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ ตึกมหานครครับแต่จะตั้งอยู่ตรงลุมพินีนะ ไม่ได้แต่ตั้งอยู่ตรงสีตั้งอยู่ตรงสีลมนะผมพูดผิด เออ ทางนู้นจะเป็น อะไรนะ กรุงเทพมหานครที่ยังสร้างเซิร์ฟไม่เสร็จนะ นี่ครับ ทางอ้าว ทางนู้นจะเป็นบ่อน้ำ บ่อน้ำอยู่ตรงกลางก็คือสวนลุมพินีนี่เห็นไหมครับ เนี่ยครับสวนลุมพินีก็จะตั้งอยู่ตรงตึกมหานครนะ โอเค รู้เรื่อง ทางนู้นก็จะเป็น ทางด่วนนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยทางด่วนยังสร้างไม่ค่อยเสร็จเลย เนี่ยเห็นไหมยังสร้างไม่ค่อยเสร็จ เออ อันนี้ตึกสเปซทาวเวอร์นะยังสร้างไม่ค่อยเสร็จเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ย อันนี้ตึกมหานครนี่เสร็จแล้วเนี่ย ทางด่วนนี่ยังไม่สร้างไม่เสร็จนะครับ ยัง ไม่ได้สร้างเลยครับ เนี่ยครับถนนเนี่ย ยังสร้างก็ไม่ค่อยเสร็จนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ยังสร้างไม่ค่อยเสร็จเลยนี่เห็นไหมครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วก่อน สวัสดีครับ